ความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนแต่ถ้าอดทนไม่ไหวก็ให้กลางล่มเด้จุดเทียนนะครับผม <Yahoo! S 1> มากันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ My s e l เ Your s e l ลฉันและเธอได้ความทรงจำที่ไม่อาจลืมเรื่องราวจะกล่าวถึงซาน่ากับพ้องเพื่อนอีก4คนละครับที่เคยเล่นด้วยกันสมัยเด็กแต่วันหนึ่งซาน่าก็ได้ย้ายบ้านไปแต่ความทรงจำของพวกเขาและพ้อเพื่อนก็ยังผูกพันกันอยู่เสมอ และหปีผ่านไปซานะก็ได้กลับมาเรียนที่บ้านเกิดอีกครั้งและได้เริ่มสารสัมพันธ์มิตรภาพกับพ้องเพื่อนอีก4คนละครับแต่เหมือนว่าเพื่อนของพระเอกจะเปลี่ยนไปบ้างละครับก็คือโตเป็นสาวกันบ้างแล้วเนาะก็เป็นกลุ่มพ้องเพื่อนชาย2หญิงสาละครับพวกเขาเพ้่ง5้าก็อับได้ไม่ใช้ชีวิตประจาวันและสารสัมพันธ์ที่มันอาจจะเกินคําว่าเพื่อนละครับก็นะก็โตๆกันแล้วมีความลงความรักกันนะครับเป็นอนิเมะที่เก่ามากละดูจากภาพก็น่าจะรู้แล้วละครับ เรื่องนี้กับผมก็ยังดูไม่จบดูมาถึงตอนที่4อเองแต่ที่สําคัญเรื่องนี้มีภาคไทยเหมาะสําหรับคนที่ขี้เกียจอ่านซับไทยอย่างผมเป็นต้นมาแล้ครับผมอ่นีได้มันซะแล้วมากันที่เรื่องที่2กันดีกว่าครับโคโคโรโคอนเนกอ่านเชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเชื่อไทยก็คือ เชื่อมหัวใจสลับร่างอนละเวงเรื่องราวของชายสองหญิงสามในชมรมวิจัยวัฒนธรรมในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่งเป็นการรวมตัวของพวกแป,กแปกลกๆล่ะครับเหมือนพวกเขาจะไม่มีชมรมเข้าก็เลยมาตั้งชมรมแม่งมันซะเลยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปวันๆล่ะครับ <c oughs> ด้วยความที่ไม่เหมือนใครของพวกเขาทั้งหรืด้วยความแปลกของพวกเขาล่ะครับ <c oughs> ก็ทําให้ถูกวิจัยหรือถูกทดสอบจากมนุษย์ต่างราวละ่ะคาดว่าล่ะนะหรือพวกลี้ับอะไรก็ไม่รู้ล่ะครับ ที่ทาให้พวกเขาต้องสลับร่างกันบางทีก็ชายอยู่ในหญิงหญิงอยู่ในชายแลวเวย้ยสร้างความอนเวงวุ่นวายให้พวกเขาให้ปวดหัวกันเล่นนะครับแล้วการสลับร่างนี่มันก็ทําให้เกิดเรื่องฮาละครับแล้วมันก็หาตรงที่ผู้ชายที่อยู่ในร่างผู้หญิงดลงไปเข้าห้องน้ําชายนั่นเองนอกจากการสลับร่างก็ยังมีอะไรแปลกๆละครับอย่างเช่นการรู้ความคิดของกันและกันรู้ความรู้สึกของคนอื่นละครับบางทีความรู้สึกของตนเองก็ควบคุมไม่ได้ทําให้ปลดป่วยความต้องการในส่วนลึกของจิตใจ มีสมาชิกบางคนกลายเป็นเด็กแล้วอีกสี่คนต้องมาคอยช่วยเหลือกันล่ะครับเกิด <Yeah. S 1> ก็ด้วยเหตุผลพวกนี้ทําให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้น <Yeah. S 1> เกิดความสัมพันธ์และสายสัมพันธ์เกินความว่าเพื่อนนะครับ oh. ก็มารักมาช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและก,กัน <is> แต่มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้แล้วเนาะ oh. ก็ชาย2หญิง3ามล่ะครับมันก็ต้องมี2คู่ใช่ไหมละ่ะแล้วก็ต้องมีคนหนึ่งแห้วใช่ไหมล่ะครับดราม่ามันก็มาเต็มในบางครั้งแต่ไปกับความตลกคอมเมดี้ดรามา่าคอมเมดี้อยู่นั่นล่ะครับผมสนุกดีนะครับเรื่องนี้ผมก็ดดูนนนาล้่่ะจไไมมคออยเหืกั จำได้ประมาณว่าค้นไปค้นมาแล้วก็เจอเรื่องนี้แหละครับเห็นว่าเป็นอนิเมะภาคไทยก็เลยลองดูบ้างละ่ะไม่ได้มีใครแนะนํามาเลยแต่พอได้ดูแล้วก็หยุดดูไม่ได้เลยล่ะครับดูรวดเดียว17ตอนภาคไทยมันก็ดีตรงที่ภาคไทยนี่ล่ะครับเดี๋ยวดไปหาดูกันเดือนแห่งความรักก็ดูอนิเมะแนวรักๆใสๆเติมเต็มหัวใจคนโสดล,ล่ะครับคนโสดที่อยากมีแฟนไม่มีกับเขาสักทีชาตินี้จะมีกับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย ไปต่อกันที่เรื่องที่3กันเลยครับผมกับอนิเมะที่มีชื่อเรียกว่าแคนนัสเป็นภาคไทยมี2ภาคภาคและยิม5ตอนรวมเป็น50ตอนไปเลยล่ะครับดูกันตาเปียกตาแฉะไปเลยทีนี้ป<ะ>เป็นอนิเมะที่สุดยอดมากๆเลยสาหรับตัวผมแล้วนี่ผมยกนิ้วให้เลยกับเรื่องนี้ครับเป็นอนิเมะเดอะเบสของเดอะเบสในแนวความลักซีใสล่ะครับ โดยในเรื่องรานะครับก็ดําเนินมาตั้งแต่คบหากันทํากิจกรรมร่วมกันในโรงเรียนมปลายดันนะจนสร้างครอบครัวมีลูกน่ารักน่ารักออกมาด้วยกันล่ะครับ <Yahoo! S 1> เพาที่ผมดูนี่เป็นอนิเมะเรื่องเดียวลรมั้งครับเนี่ยที่ดำเนินชีวิตตามแนวคนสู้ชีวิตนะครับตั้งแต่คบหากันจนกระทั่งสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกันล่ะครับอนิเมะแนวชีวิตที่มีทั้งความสุขสมหวังความเศร้าและดราม,ม่าล่ะครับ เอาเป็นว่ามันก็ถ่ายทอดแนวชีวิตประจําวันของคนทั่วไปได้เป็นอย่างดีมีความน่ารักสดใสสร้างรอยยิ้มเป็นบางครั้งล่ะครับและเมื่อฉากดราม่ามาทีนี้คนดูนี่ซึ้งน้ําตาซึมกันเลยทีเดียวโอ้โหมันแบบซึ้งมากนะครับอนิเมะเรื่องนี้แต่มันก็สนุกมากครับสนุกมากผมให้สนุกมาก3ครั้ง4ีครั้งไปเลยผมอยากให้ผู้ชมที่ยังไม่เคยดูนะครับลองไปดูบ้างนะครับภาคไทยไม่ต้องอ่านซับให้ยุ่งยาก มาต่อกันที่เรื่องที่4กันเลยครับโอเคมิโชโจฟูคุโรโอจิอ่านยาวๆแล้วครับผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันจำชื่อไทยง่ายๆดีกว่าครับใย,ยม้าป่ากับเจ้าชายเย็นชาชื่อย่างกับซีรีส์เกาหลีนะครับอนิเมะเรื่องนี้ก็รับรองว่าถูกใจสายเอสาย M แน่นอนครับผมคือน้องนางเอกก็แอบไปถ่ายรูปหนุ่มดอในเมืองลวครับมาบอกเพื่อนว่านี่ล่ะแฟนฉันเอามาอวดเพื่อนๆในห้องเพื่ออยากให้ยอมรับเข้ากลุ่มด้วยละแต่ความชิดหายก็บังเกิดขึ้น เมื่อผู้ชายคนนั้นเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันล่ะครับเ <ew> พื่อไม่ให้ความแตกน้องนางเอกก็ขอให้ผู้ชายคนนั้นมาแกล้งเป็นแฟนมันซะเลย <ew> แต่ก็นั่นล่ะครับพระเอกของเราเป็นพวกสายเอสพวกซาลิดละ่ะยิ่งของให้น้องนางเอกมาเป็นม้าของเขาเองเป็นการแลกเปลี่ยนกันละ่ะว้านี่มันอะไรกันเนี่ย <ew> และนางเอกของเราก็ตกลงซะง,งั้นเอาประมาณว่ามันก็ย้นกันตะคู่พอกันหลักคู่นี้คนหนึ่งเป็นหมา้าอีกคนหนึ่งเป็นเจ้านาย สร้างความวุ่นวายไปวันๆฮาดีนะครับคู่นี้ถ้าอย่างไงก็ลองไปดูละครับคลายเครียดกันดีสร้างความมาหานะครับออนิเมะเรื่องนี้ไม่ค่อยซีเรียสละครับมีทั้งหมด13ตอนเป็นซับไทยรวม OVA ด้วยละครับ มาการที่เรื่องที่5ครับเรื่องรองสุดท้ายก็เล่นธรรมเรื่องนี้เป็นแนวความรักในมหาลัยชนิดที่ความหวานนี่หวานมากเลยทีเดียวหวานจนเลี่ยนนะครับหวานจนน้ำตาเรียกคุณปู่ <Yahoo! S 1> น้องนางเอกนี่ก็เป็นลูกคุณหนูเป็นผู้เพียบพร้อมล้ะครับในตอนแรกนี่ก็หลงรักเพื่อนพระเอกล้วครับรักหัวปักหัวปมไปเลยทีเดียวตามตื้อไม่เลิกแล้วครับส่วนพระเอกก็ความจําเสื่อมล้ะครับจึยงย้ายมาเรียนที่โตเกียวก็นี้จากอดีตที่จําอะไรไม่ได้เลย จำเพื่อนฝูงพ่อแม่ก็ยังไม่ได้เลยล่ะครับในตอนแรกพระเอกกับนางเอกนี่ก็เป็นเพื่อนกันล่ะครับเป็นโซนละ่และแต่ก็มีเรื่องให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันสนิทสนมเรื่อยๆขึ้นมาล่ะครับสุดท้ายความสัมพันธ์มันก็สุกงอมจนฝ่าเป็นโซนออกไปได้ละ่ะในอนิเมะไม่ว่าเรื่องไหนเรื่องไหนล่ะครับถ้าพ่านนางเป็นเพื่อนกันสุดท้ายก็ต้องคบกันเป็นแฟนจนได้แต่ในชีวิตจริงนี่คำว่าเพื่อนมันก็คือเพื่อนแค่นั้นละ่ะไม่มีเป็นอย่างอื่นชิปหาย แต่จุดพีคของอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แค่ฝ่าเฟยนโซนออกไปได้ละครับคือแฟนเก่าของพระเอกก็เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยละครับนี่นะคือความชิบหายของจริงมาคอยช่วย,วยอเหลือพระเอกเมื่อพระเอกมีปัญหามาคอยฟื้นฟูความทรงจําของพระเอกให้กลับมาและมาสร้างความแตกแล้วให้กับคู่รักคู่นี้สุดท้ายเรื่องร,า,อา,งรา,าวจะเป็นอย่างไรรักสามเศร้าจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมในกเรนทามภาคไทยมี24ตอนได้จบบริบูรณ์ด้วยนะครับผม มากันที่เรื่องสุดท้ายครับเฮียวกะบิศนาความทรงจํามี22ตอนภาคไทยอันที่จริงก็ไม่ใช่แนวความรักอะไรหรอกครับใส่มาแล้วเอาออกไม่ทันละครับเป็นเรื่องราวของโอดกิโมทานโลพระเอกเบื่อโลกหน้าตายที่มีความเชื่อในการอนุรักษ์พลังงานจึงไม่ทําอะไรที่ไม่จําเป็นอะไรที่จําเป็นก็รีบทาให้มันเสร็จไปจนวันหนึ่งพระเอกต้องมาเข้าชมรมวรรณกรรมตามคําขอของพี่สาวจนได้เจอกับนางเอก จินทันตะเอลุสาวสวยที่มีความอยากรู้อยากเห็นไปทุกเรื่องล่ะครับพระเอกของเราก็มีเพื่อนอย่างบุคาเบะซาโตริกับอิบาระมายากะรวมทั้ง4ี่คนก็เข้าชมรมวรรณกรรมพร้อมกันล่ะครับพวกเขาทั้งสี่คนก็คอยทำกิจกรรมไปวันวันใช้ปริศนาต่างๆรอบตัวอนิเมะเรื่องนี้จะทำให้สิ่งรอบตัวคุณไม่ควรมองข้ามอีกต่อไปเรื่องปริศนาความสงสัยแต่ละอย่างนะครับก็มาจากจิตทันตะนางเอกของเรานั่นเอง และทุกครั้งที่คนที่ไขปริศนาก็คือโโรุกิโฮทาร่พระเอกที่มีสมองล้ำเลิศสุดยอดละครับพระเอกเรื่องน,นี้ก็มีความเทพในเรื่องการใช้มันสมองละครับอนิเมะเรื่องน,นี้ก็เป็นแนวสืบสวนลึกลับและแนวชีวิตประจําวันแต่ที่ผมเออาว่าเป็นแนวความลักใสในวัยเรียนนะครับก็มาจากฉากนี้นี่เอง ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด u b s ส r i b e ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปในการแนะนำอนิเมะทั้ง6เรื่องนี้สำหรับคนที่ชอบอนิเมะแนว Slice of Life ชีวิตประจำวันไปวันๆกับแนวความรักถ้าคุณยังไม่เคยดู6เรื่องนี้นะครับถือว่าพลาดสุดๆเลยทั้ง6เรื่องนี้ถือว่าสนุกมากๆจะบอกใครเลยล่ะครับถ้ามีเรื่องไหนใน6เรื่องที่คุณยังไม่เคยดูก็ลองไปดูบ้างนะครับผมสนุกมากนะจะบอกให้ รู้สึกว่าผมจะพูดวนไปวนมาอยู่หลายรอบแล้วเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเจอก,กันใหม่คลิปหน้า see you next time